รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคมะเร็งในปัจจุบันอย่างยิ่งนะครับแขกรับเชิญของเราสองท่านนี้เป็นคู่สามีภรรยาซึ่งตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็ผ่านการบำบัดรักษาด้วยกรรมวิธีต่างๆนะครับจนวันนี้ท่านยังอยู่กับพวกเราและพร้อมที่จะให้ความรู้และก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกับทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับคุณสุเทพแหวนทองและภรรยาครับสวัสดีครับ และต้องขอเสียงปรบมือให้กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราด้วยครับ ผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับต้องบอกว่าได้พูดคุยกับพี่สุเทพเองเนี่ยหลายครั้งหลายครานะครับเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์โดยตรงกับโรคมะเร็งนะครับย้อนกลับไปครั้งแรกที่ตรวจพบความผิดปกติของร่างกายเกี่ยวกับมะเร็งเมื่อไหร่ครับพี่สุเทพ
เอ่อตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ครับ ตอนนั้นก็ได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมาก
ครับ
คือมันมันยังไงฮะมันมีอาการ
คือเริ่มแรกของการที่จะตรวจพบเนี่ย ที่ผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็คือว่า ร่างกายเราจะ เอ่ออ่อนเพลียนะครับแล้วก็ปัสสาวะกระปิดกระปอยบ่อยครั้งนะครับ
ครับ
ฉี่ไม่ค่อยออก
อืม
นะครับ แล้วก็บางครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ตัดสินใจไปโรงพยาบาลก็คือฉี่มาเป็นเลือด
โอ้โห
เป็นเลือดเหมือนกับเลือดน้ำคาวปลานะครับ ฉี่ออกมาเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ไม่ ไม่ ไม่เข้มข้นนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะปวดเมื่อยไปตามร่างกาย
เหมือนเพลียๆตลอด
เพลีย ครับใช่ครับ
สุดท้ายแล้วทางบ้านต้องพาไปหาหมอ
ครับ สุดท้าย อ่า ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คุณหมอวินิจฉัย
ก็วิ- วินิจฉัยครั้งแรกนี่ก็ยัง ยังไม่ ยังไม่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ก็ ก็คงจะเพียงหมอวินิจฉัยว่าจะเป็นพวก
ต่อมลูกหมากโต
ต่อมลูกหมากโตครับใช่
เออ อันนี้คือน่าจะเป็นอาการที่ผู้ชายสูงวัยน่าจะ
เอ่อ ทำการตรวจ ตรวจเลือด
เนื้อเยื่อ
ตรวจเลือดก่อนครับ
อ๋ออ๋อตัวเลือด
ตรวจเลือด ตรวจเลือดปรากฏว่าค่าเลือด พี เอส เอ หนึ่งร้อย
ค่าค่า
ค่าปกติต้องไม่เกินสี่
ค่า
ครับ
อืม
ค่าปกติไม่เกินสี่อย่างที่อาจารย์ว่าครับ
แต่ของพี่สุเทพนี่
ร้อยหนึ่งเลยครับ
ซึ่งนั่นกำลังบ่งบอกว่า
จะเป็นมะเร็งแล้วก็ จะเป็นมะเร็งร้ายแต่คุณหมอยังไม่ไม่ไม่เชื่อใจนะครับหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันคุณหมอก็เอามาตัดเอาเยื่อเยื่อเนื้อตรงบริเวณต่อมลูกหมาก
เอาเนื้อเยื่อไปตรวจอีกที
ไปตรวจอีกทีผลปรากฏว่า ไม่แจ็คพอต
ฟังฟัง
เป็นมะเร็งแน่นอนเลย
พี่ตอนนี้พี่หัวเราะได้นะแต่ตอนนั้นเนี่ย
ตอนตอนนั้นก็เศร้าเหมือนกัน
คือนอกจากค่าเลือดค่าเลือดที่มันบ่งบอกความเป็นมะเร็งเนี่ยมันสูงละ
ครับ
เอาเนื้อเยื่อไปตรวจแล้วบอกว่าเป็นเนื้อร้าย
ครับ
ก็ช็อกสองละ
ครับ
ผมว่ามีช็อกสามคือมะเร็งเนี่ยมันจะมีขั้นของมัน
ครับ
ของพี่สุเทพคุณหมอบอกเป็นขั้นไหนฮะ
เออเป็นแค่ระยะสุดท้ายนะครับมันเกินระยะสุดท้าย
เกินระยะสุดท้ายหมายถึงว่าถ้ารถเมล์วิ่งเข้าอู่เนี่ยรถเมล์คันนี้วิ่งทะลุอู่ไปแล้วฮะ
เกินสี่ ครับ
พี่สุวพัฒน์ซึ่งเป็นภรรยาตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกตกใจมาก รู้สึกตกใจมาก เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันมาไกลสี่
มันเกินสี่ไปอีก
ไกลมาก
เคยเคยเจอวิกฤตอะไรแบบนี้ในครอบครัวไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ เพราะเป็น เป็นคนแข็งแรงแล้วก็ทำงานแบบเป็นพ่อบ้านตลอดใช่ไหมคะพอมาเข้าโรงพยาบาลวันที่สิบห้ามีนาแป๊บเดียวรุ่งขึ้นวันที่สิบหกเดินไม่ได้เลย
ครับ สิบห้ามีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ห้ามีนา วันที่สิบหกรุ่งขึ้นไปเยี่ยมเดินไม่ได้เลย เพราะว่าตัดเนื้อเยื่อไปแล้วผลบอกมาแล้วว่าเป็นมะเร็ง
ทั้งใจและกายเนี่ยมันไปหมดเลยซึ่งเดิมทีพี่สุเทพเนี่ยต้องบอกเป็นเสาหลัก
ใช่ ใช่
ของครอบครัว
ค่ะ
หมายถึงว่าจะต้องทำงานทุกอย่าง
ทำงานหาเงินให้เข้าครอบครัว
แล้วเป็นคนทำงานเรียกว่า
ใช่
ทำงานอยู่กับการไฟฟ้าก็เป็นคนที่ลูกน้องรักด้วยนะ
ใช่ ใช่
แล้วพอ
คือว่าติดต่องานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีเวลานอน
เออ
คือสามารถโทรเข้ามาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นผู้บริการประชาชนอย่างยิ่ง
และสามารถบางครั้งจะต้องออกเช้าวันนี้จะเอาไปเข้าไปไป
ไปเอ็กซเรย์
เข้าในสถาบันมะเร็งไปทำไอ้นั่นเนี่ยอะไรฉายแสงบอกคุณหมอบอกเองแล้วกันคงจะรับได้แล้วมั้งตอนนี้ ตอนเช้าวันนั้น
อ๋อคือคือพอทราบผลคุณหมอก็เริ่มกระบวนการรักษาด้วยการจะไปฉายแสงเลย
วัน ค่ะ ค่ะวันที่ยี่สิบห้ามีนาก็เป็นวันที่ไปเอ็กซเรย์วันแรก
ตอนนั้นถึงจะเพิ่งทราบด้วยตัวเอง
ที่จะทราบตอน
ใช่ครับถูก
ว่า
เช้า
ต้องครับ
กูเป็นมะเร็งแล้ว
ใช่ครับ
มันไม่มา
เออมันไม่ไม่มาดีแล้ว
รับได้ คิดว่าคงรับได้ก็เลยให้บอกว่าให้คุณหมอบอกเองแล้วกันวันที่ยี่สิบห้า
<laughs> ก็ ก็เราก็หมอพูดอะไรเราก็ต้องทำตามทุกอย่างคือตอนนั้นสมองสมองมันก็
เหมือน ยอมจำนนเลย
ไม่รับแล้ว
ครับ
แสง
ฉายแสงเสร็จ
ครับ
เคมีบำบัดเคมีบำบัด
เคมีไม่ต้องไม่ต้องเคมีใช่ครั้งไปฉายแสงวันที่ยี่สิบห้ามีนาถึงสามสิบมีนา
ไม่ต้องเคมี
แล้วก็หยุดพักเพื่อดูว่าคุณสุเทพเนี่ยรับไหวไหม เพราะตอนนั้นก่อนฉายแสงก็ต้องไปเซ็นนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
เซ็นยินยอมก่อน
เซ็นยินยอม แล้วตอนนี้ไปดูแล้วก็ได้
ถามไหมว่าจะหายไหม
เขาก็บอกเพียงว่า ช่วยบรรเทาไม่ได้หายหรอก แต่ว่าแล้วก็ไปไปอีกทีได้
ยังเดินไม่ได้เลยนะครับ ในใจคงไม่คิดว่า คือผมจะถามคำถามว่า มีคำถามนี้หลุดจากปากแขกที่เป็นมะเร็งมาบางคนคุณหมอบอกสามเดือน บางคนบอกสามวัน อันนี้คุณหมอไม่วินิจฉัยอย่างนั้นนะฮะแต่บอกทำใจ
คือคือคุณหมอไม่ไม่บอกอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่า จะพยายามทำตามขั้นตอน ของคุณหมอขับให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
ว่า เออถ้าฉายแสงแล้วไม่มี
อีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกที่อาจารย์พิเชษฐ์ทราบว่าเราจะมี ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง ขั้นนี้ มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์
ครับ
เห็นสภาพการแล้วเป็นยังไง
ผมบรรยายเรื่อง การใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติหรือ Operation ของเราเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็ร่างกาย ขึ้นมาพัฒนาวิธีการจัดการกับมะเร็งนะโดยใช้เม็ดเลือดขาวที่มีทำหน้าที่ตรงนั้น
ครับ
คือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต แล้วบรรยายแล้วก็บอกว่ามันปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม
จริงๆบรรยายแล้วมา สองสาม ปีแล้ว
ครับ
นะแล้วที่ผ่านมาก็ได้ช่วยคนไว้หลายสิบคนพอสมควร ก็มีป้าแหม่ม นะ
ใช่ครับ
ป้าแหม่มซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาฟังการบรรยายของผมป้าแหม่มก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะตอนเข้ามาฟังการบรรยาย
ครับ ใช่ครับ
แต่ป้าแหม่มนี่เป็นฟังด้วยใจจดใจจ่อ แล้วป้าแหม่มนี่จับความที่ผมบรรยายได้หมด
ครับ
นะแล้วก็มาปรึกษากับผมว่าคุณสุเทพเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแล้วป้าแหม่มก็เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปให้คุณเทพใช้
อืม
ก็ ผมก็ฟังด้วยความสนใจแล้วก็พยายามที่จะถามว่าป้าแหม่มไปถึงไหน คุณคุณป้าแหม่มก็กลับมาบอกเล่าว่าโอเคก็รู้สึกว่าใช้แล้วดีขึ้นแต่ว่ามันเรื่องค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าเออถ้ามันเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย มัน มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณสุเทพ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาคุณสุเทพไม่เป็นไร บังเอิญ ผมมีช่องทาง ผมกับภรรยามีช่องทาง ที่มีเงินสนับสนุน ตรงนี้อยู่
ครับ
นะครับผมก็เลยบอกว่าไม่ได้บอกป้าแหม่มนะ ก็เลยจัดการนำผลิตภัณฑ์จากช่องทางของเราเนี่ยจากแอปโก้
อืม ครับ
แล้วก็ส่งให้ป้าแหม่ม แล้วก็ได้ใช้จนกระทั่งปัจจุบันนี้
อืมอ่า
ครับก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็ฟังแล้วก็เราเราก็รู้สึกว่าดีใจว่าได้ยินว่าท่านวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็ก็ เอ่อแล้วเราก็มีการสัมภาษณ์คุณเทพคุณสุเทพที่บ้านครั้ง
ครับ ครับ
นะฮะก็เห็นหน้าตาสดใส ผมก็รู้สึกโอ้สบายใจมากเลยนะที่เห็นคุณสุเทพเริ่มเดิน
อืม อืม
เริ่มเดินตอนนั้นก่อนหน้านั้นก็เล่าไม่ได้ ตามที่ผมฟังแล้วก็วิเคราะห์ตอนนั้น
ครับ
ก็คือกระดูกไขสันหลังข้อที่สี่ข้อที่เจ็ด
ครับ
โดนทำลาย โดนมะเร็งทำลายไปแล้ว
อืม
แล้วก็เกิดภาวะที่มันลงไปกดทับเส้นประสาท
ครับ
ที่บังคับอวัยวะข้างส่วนล่าง เพราะนั้นก็เลยเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม
นะฮะ อันนี้เป็นอาการถาวร
ครับ
ถาวร
เอาละจากตรงนั้นจนถึงวันนี้
เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำทานอาหาร
ครับ
ครับ เดินทางได้นิดหน่อย
อืม
นะครับ ตอนนี้ได้
แล้วในแง่ของการตรวจสุขภาพ
การตรวจสุขภาพ
กลับไปหาคุณหมอเพื่อเช็คผลเกี่ยวกับมะเร็งบ้างไหมฮะ
ครับ เอ่อ เราจะเช็คทุกๆสองเดือน
ครับ
เอ่อ ปรากฏว่าค่า พี เอส เอ นั้นลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากร้อยเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์สอง
จากร้อยนะฮะลงมาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งในคนปกติต้องมีไม่เกินเท่าไหร่นะครับ
ไม่เกินสี่ครับ คุณสุเทพ คุณสุเทพดีกว่าผมนะ ผมยัง สี่จุดสอง เลย
นั่นสิฮะ จุดศูนย์จุดศูนย์สอง
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้อง
อันนี้
ต้องบอกว่าอยู่ในระดับนี้เนี่ยมาเป็นเวลาปีๆแล้วครับ
ครับ เป็นปีๆแล้วครับ
โอ้ งั้นจะพูดว่า มะเร็งมันอยู่ในอาการสงบ
มันไม่กล้าฟื้นมาแล้วมั้งครับ
สะกดเอาไว้ คือ
เมื่อก่อนอาบน้ำ อาบน้ำบนเตียง หรือไม่ถ้าเข้าห้องน้ำก็ต้องยอมรับนะ
อืม
แฟนต้องเข้าไปอาบน้ำให้เราด้วย
เออ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เราแปรงฟันอาบน้ำอะไร
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้
โอ้ ยอดเยี่ยม
ก็เท่ากับว่าคุณภาพครอบครัวของเราก็ดีขึ้น
ครับ เห็นบอกว่าตั้งใจจะอยู่อีกสัก สามสิบ ปี
ก็อาจารย์พิเชษบอกให้ได้ร้อย
<laughs> ดีใจครับวันนี้ต้องบอกว่าดีใจจริงๆได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้นะฮะ อาจารย์พิเชษเองส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เราได้
ครับ คือ คือและกรณีของคุณสุเทพนะครับ ก็เป็นกรณีหนึ่งในหลายกรณีที่ผมตามอย่างใจจดใจจ่อ
ครับ
แล้วก็พอมีวิวัฒนาการที่เป็นบวกทุกครั้ง ผมก็ดีใจทุกครั้ง
อืม
ต้อง ต้องบอกว่าอย่างนี้ คืออาการของสุเทพเนี่ย มีลูกน้องผมคนหนึ่ง ช่วยดูแลอย่างดีนะครับ
ครับ
พนักงานของ Apple เป็นเภสัชกร
คือเฝ้าติดตามอาการ
คือเภสัชกรสันติ
ครับ
นะ สันตินี่เขาดูแลอย่างดีเลย ไม่ทราบอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ
เอ่อ
ปีเกือบห้าปีแล้ว พี เอส เอ ลักษณะอย่างนี้อยู่ที่หนึ่ง บางครั้งก็บวก แต่ส่วนใหญ่แล้วลบ
ครับ
ต่ำกว่าหนึ่ง ฟันธงครับ คุณสุเทพปลอดมะเร็งแล้วแน่นอนครับ
นี
ขอบพระคุณครับ
่
คือคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปเดี๋ยวต้องบอกว่าอย่างนี้ การที่คุณสุเทพปลอดมะเร็ง เพราะหนึ่งกำลังใจของคุณสุเทพเอง
ครับ
สองครอบครัวที่เป็นกำลังใจตลอดนะคุณสุพัฒน์ถ้าไม่ได้คุณสุพัฒน์ผมว่าคุณสุเทพก็
ครับ อยู่ไม่ถึงวันนี้ฮะ
ไม่ถึงวันนี้นะครับ
คงคงไม่ได้มานั่ง
ครับ ครับก็ก็เราเราเวลาสัมภาษณ์ทั้งคู่เนี่ยผมสัมภาษณ์ทุกทีผมกลับไปมีความชื่นใจทุกทีว่า
ครับ
ถ้ามีครอบครัวเป็นอย่างนี้ดูแลคนป่วยมะเร็งอย่างนี้คนคนนั้นหายได้แน่นอน
ครับ
ถ้าหากว่ามีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี
อืม
ครับตรงนี้สำคัญมากๆนะฮะ